สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ศรีสุวรรณจี้ปปช.สอบอดีตผบ.ทร.สอบพิรุธ สิบสี่ โครงการหลายหมื่นล้าน ศรีสุวรรณจี้ปปช.สอบอดีตผู้บัญชาการกองทัพเรือ สอบพิรุธ สิบสี่ โครงการหลายหมื่นล้าน ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.นนทบุรี นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางมายื่นคำร้อง พร้อมพยานหลักฐาน เพื่อให้ไต่สวนและวินิจฉัย โดยเปิดเผยว่าสมาคมได้รับการร้องเรียน ว่าอดีตผู้บัญชาการทหารเรือที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปนั้น ได้จัดทำสั่งการ หรือมีการดำเนินโครงการต่างๆรวม สิบสี่ โครงการ ในลักษณะที่อาจขัดระเบียบของทางราชการ ไม่โปร่งใส และอาจเข้าข่ายทุจริต ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้นำกองทัพเรือ มูลค่ารวมหลายหมื่นล้านบาท ทั้งนี้โครงการต่างๆเหล่านี้ มีนายทหารเรือที่อยู่วงใน ได้นำข้อมูลมาร้องเรียนให้สมาคม นำเรื่องมาร้องเรียนต่อปปช.ซึ่งล้วนส่อมีพิรุธ อาทิ หนึ่ง โครงการจัดหาเครื่องบินตรวจการทางทะเล หรือ เอ็ม พี เอ วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท สอง โครงการจัดหาระบบค้นหาเป้าหมายทางบก วงเงิน หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สาม โครงการจัดหายานล่าทำลายทุ่นระเบิด แบบเคลื่อนที่ทดแทนยานพลูโตพลัส ของเรือล่าทำลายทุ่นระเบิดใกล้ฝั่ง ลทฟ ชุดเรือหลวงลาดย่า รอลอลาดย่า วงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท สี่ โครงการจัดหาเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ แอล พี ดี วงเงิน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ห้า โครงการจัดหาระบบควบคุมการยิงพร้อมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง จำนวน สอง ระบบ วงเงิน สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท หก โครงการบ้านพักรับรองผู้บัญชาการทหารเรือ วงเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบ ล้านบาท เจ็ด โครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่ง สอรฟ วงเงิน ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แปด โครงการถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุ สามเณร วัดโมลีโลกยารามวรวิหาร ต่อเนื่อง เจ็ดร้อย วัน วงเงิน สองหมื่น บาทต่อวัน หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาท เก้า โครงการไตรกีฬา วงเงิน เก้าสิบห้า ล้านบาท สิบ โครงการก่อสร้างอาคารชุด หรือคอนโดมิเนียมข้าราชการกองทัพเรือ สิบเอ็ด โครงการก่อสร้างซุ้มประตูทางเข้าหน่วยบัญชาการ นาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ วงเงิน สามสิบห้า ล้านบาท สิบสอง โครงการคัดเลือกผู้ช่วยทูตทหารเรือ และรองผู้ช่วยทูตทหารเรือ สิบสาม โครงการจัดซื้อยานเกราะจากประเทศจีน วงเงิน สี่ร้อยห้า ล้านบาท และ สิบสี่ โครงการก่อสร้างประตูทางเข้ากองทัพเรือ ทั้งนี้ไม่รวมถึงการมีหนังสือเร่งรัดไปยังประเทศจีนในโครงการจัดซื้อจัดหาเรือดำน้ำสามลำจากประเทศจีนที่สมาคมได้เคยร้องเรียนต่อปปช.ไว้แล้วด้วยกระบวนการจัดทำโครงการต่างๆข้างต้นเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของทหารเรือทั้งหลายรวมทั้งสาธารณชนเป็นจำนวนมากที่วิพากษ์วิจารณ์การจัดทำโครงการต่างๆดังกล่าวซึ่งไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัญหาของประเทศที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งบางโครงการไม่มีความจำเป็นในการนำเงินภาษีของประชาชนมาใช้แต่อย่างใดอีกทั้งมีความพยายามที่จะให้แต่ละโครงการดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันชี้ช่องให้เห็นเป็นข้อพิรุธมากมายด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมจึงจะนำความพร้อมพยานหลักฐานมาร้องเรียนต่อปปช.เพื่อให้ใช้อำนาจตามพรปปปช.สองห้าหกหนึ่ง ในการไต่สวนสอบสวนเอาผิดผบ.ทร.และผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกๆโครงการต่อไป นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ